พ่อไปเอาหยัง ห่วย ต้น ต้นปาล์มต้นนี้ อ๋อ ห่วย บ่ว่าแต่อั่น ใบบักพร้าวแล้วใบปาล์มก็เฮ็ดได้เนาะ อ๋อ พ่อลุงชาลีมาเอาใบ ต้นปาล์มครับพี่น้อง ต้นปาล์มข้างบ้าน
ผู้ตัดแม่นเอาสูงสูง
มื้อนี้
ฮะ
ลุงชาลีมา ตัวเมืองนะครับ มาเยี่ยมหลาน เพิ่นเห็นต้นปาล์ม ก้านแห้งมัน แก่นะ เพิ่นก็เลยถือมีดมา ตัด เพิ่นสิเอาไปเหลา เอาทาง มันไปเฮ็ด ไม้กวาด โอ้ ได้คือกันพี่น้อง โอ้ บ่แม่นแต่ใบบักพร้าวเนาะ
มันบ่อึดดอก
บ่อึดบ่อึดพู้นน่ะ
ห้อย
หลายต้นนะครับ
ห้อยแก่นั่น
โอ้ เป็นวัตถุดิบให้ลุงชาลีอย่างดีเลย
ก็ได้บ่ดี
เฮ็ดไม้กวาดนะครับ หลายต้นอยู่ ต้นปาล์ม เอา เอาเบิดเลยพ่อกัน ต้นปาล์มเขาเอิ้น อืม บ่ได้เอาผ้ามานำ สอยเอา ตัวนี้ได้ ได้ไม้ไม้กวาดสั้นอยู่เดะนี่เนาะ พลิกก้านพู้นพ่อ ก้านหนึ่ง
ดอก
อืมพอบ่
อืม
ไปเบิ่งต้นไม้ปะ
กรอบโพด หมดแล้ว
หึ
หมดแล้ว
บ่มีอีกบ่ นี่เหรอ มันกรอบบ่
กรอบโพดหักปะแปะปะแปะ
อ๋อ
เลือกเอา
ได้ส่ำนี้เนาะ
เออ
ไปไปเหลา
อืม
ได้โชว์เนี่ย โอ้
ใหญ่ก็ปวดกำลังทำเท้า แล้ว
ต้นหมากนี่ได้บ่
บ่ได้หรอก
มันน้อยบ่ ครับ อ่ะ ได้วัตถุดิบ วัตถุแห้ง <laughs> พู้น เพิ่นไปเอามามื้อเช้า โอ้กองเก่งเพลงบัดนี้พี่น้อง
สิเฮ็ด
สอยใบมันต่อบัดนี้
อืม
ครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ยาวกู ยาวกูทางบักพร้าวอีกเด้ โอ้ยาวกูหลายนะครับแต่ว่าขนาดมันนี่สิน้อยกว่านิดนึงนะครับ
อันนั้นรวมกันแข็ง
น้อยกว่านิดนึง แต่มัดใส่กันนี่ก็ได้ได้การคือกันครับ อืมได้การได้การ เพียงแต่ว่ามันน้อยกว่าเนาะ แต่ว่าความยาวนี่ สูสีครับ ต้นต้นปาล์มนะครับจะมีประโยชน์นะครับ อ่าใบปาล์มก้านปาล์ม เนี่ย โอ้
ได้
เห็นแนวนี้บ่ได้นะครับลุงชาลีแล่นใส่รถ <laughs>
ก็สิเบิ่งทั่วโลกว่ะ อืม
อ่ะปิดคลิปนะพอแล้วยาว พอ ฝากพี่น้องกดติดตาม ช่องลุงชาลีในเด้อ
เออฝากพี่น้องกดตามลุงชาลีเด้อ
ครับ
เออไปกวาดอืม
อ่าแชมป์ไม้กวาดสี่ตำบลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ